รวมมาให้ฟังเช็คดวงรายเดือนมิถุนายนนี้ สิบสอง ราศีจะดวงดีด้านไหน โดยเพจดูดวงดูใจ Tarot Reader เดี๋ยววันนี้นัตตี้อ่านให้ฟังดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ชาวราศีแรกนะครับ นั่นก็คือชาวราศีมังกรนะครับ เขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของเงินทองจะไหลมาเทมาแบบไม่คาดฝันนะครับ ส่วนชาวราศีกุมเนี่ยชีวิตจะผ่านพ้นอุปสรรคนะครับ แล้วก็จะเอ่อหมดสิ้นเกี่ยวกับเรื่องของมรสุมต่างๆในชีวิตนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยโชคลาภจะมาแบบฟ้าประทานเลยทีเดียว มากันที่ชาวราศีเมษนะครับ มีเกณฑ์ได้ใช้ชีวิตกับคนรักแล้วก็ครอบครัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่คาดฝันอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็อะไรที่รอคอยเนี่ยก็จะสมหวังนะครับ ชาวราศีมิถุนล่ะชีวิตเนี่ยจะผ่านมรสุมนะครับ เรื่องราวแย่ๆเนี่ยกำลังจะ เอ่อกลับมาดีอีกครั้งนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ดวงเปิดนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภนะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะพบเจอเนื้อคู่นะครับ เข้ามาเสริมดวงให้ชีวิตเจริญมั่งคั่งยิ่งขึ้นนะครับ ชาวราศีกันเนี่ยเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะครับ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามางานเงินความรักเนี่ยเรียกได้ว่าปังเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์เลื่อนขั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ เจรจาอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ คิดสิ่งใดเนี่ยจะประสบผลดั่งหวังนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเลยทีเดียวนะครับ และราศีสุดท้ายนั่นก็คือชาวราศีธนูนะครับ ชีวิตกำลังจะพบเจอแสงสว่างนะครับ ดวงเปิดทางเรียกได้ว่ารับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ นี่ก็คือนะครับเป็นเรื่องราวของเรื่องราวดีๆนะครับของ สิบสอง ราศีนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย